แม่สาวบ่ครับ
ครับ แม่สาว
อ่านฮ้องไว้เท่าใดครับ
23,000
23,000 แม่สาว อายุประมาณจักเดือนเนาะนี่เนาะ จักปี
ปี 4-5 เดือนนี่ละ
ปี 4 5 6 เดือนนะครับ เบิ่งลำตัวนะครับพี่น้อง เบิ่งลำตัว เบิ่งแข้งขา โอ้ เบิ่งเงาหาง เงาหางใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง ท้ายใหญ่ๆ ลำตัวนะครับพี่น้อง โอ้ งาม แม่นี่แม่สาวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาเบอร์โทรนะครับพี่น้อง เบิ่ง เอา มีตัวเดียวบ่พ่อ
ครับ มีตัวเดียว
อันฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
นี่เบอร์โทรถามนี่ยายนี่ จำบ่ได้ จำ
ใช่ เบอร์โทรใดครับ
เบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
063 240 4080 เนาะนะครับ สนใจทักเข้ามาหาพ่อหำนะครับพี่น้อง อ่ะ โชคๆ กันหมานครับ